ชาวแกรมมี่โกลด์นะคะ ค่ะมือนี้ได้มาพบปะพี่น้องนะคะชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะโอ้ยน้องพี่น้อง ขออภัยในความหลอดให้ตกลงนะคะพี่น้องน้องแอมก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะหลายรอบแล้วนะคะเนื่องจากว่าหลายคนก็น่าจะคุ้นเคยกับน้องแอมนะคะพี่น้องบ้านเฮาเมื่อนี้ก็น้องแอมมาแจกความสนุกให้พี่น้องค่ะผู้ใดมาม่วนลุกขึ้นมาฟ้อนหน้าฮ้านด้วยค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าคณะอาวาสวัดนะคะให้มาแจกความสนุกให้พี่น้องนะคะเพื่อนว่าผู้ใดได้มาวัดนี้นะคะสิดังกันสุกคนกลับไปน้องแอมสิบ่ได้100 ล้านวิวบ่เนาะ ฝากด้วยนะครับผลงานเพลงที่ร้องไปล่าสุดนะคะเมื่อกี้ก็เป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดของแอมค่ะจากบริษัท GMM Grammy นะคะชื่อเพลงว่าน้องเอิ้นว่าคบไอเอิ้นว่าคุยค่ะก็ฝากพี่น้องนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องแอมด้วยค่ะอีกสองผลงานเพลงม่วนๆกันละกันค่ะกอดแล้วบ่แต่งค่ะ ใครอยากสนุกร่วมสนุกเข้าเวทีได้นะคะพี่น้อง น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดเมื่อคืนฟังลำเดือนต้องต้องกลับจากฟังลำด้วยกันสองคน พี่จูงมือน้องมา ในศาลาข้างทางรถยนต์นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่กอดฟรีฟรี แก้ตัวด้วยความเสียใจ น้องก็ให้ถ้อยคำสัญญา รำพันต่างๆนานาว่าพร้อมจะมาขอแต่ทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดสักหน่อยคืนนี้ ลงไว้วางใจพี่ เลยเสียทีโดนเสียใจเต็มเต็มหากเต็มใจให้แค่มีไฟก่อนใจอยากทำลงเสียอายเสียอายเพราะหลายมือแต่งงานก่อนนั้นมือไม่บ่มาเสียเพราะมีรอยาแล้วพบป่าบ่มาไกล โอ้ใจคนเอ๋ยหัวใจลืมง่ายถนอม ก็ รอ ให้รอบ่มาขอ แต่ง เมื่อยังนอนลูกกาที่แพงแพงอยากบอกปีแล้วลืมคำว่าแต่ง นี่แสดงว่าจะแต่งน้องนายเสียงอะไร กับพี่ใส่จังใด จังใด ยามอายสวยแล้วก็น้องแล้วจังไม่เพียงทำเธอความทรงเป็นใหญ่เลยความบ่แพ้น้อย ก็ได้ชม เรื่องของพี่ก็ได้ ก็ได้ชม เรื่องของพี่ก็ได้ แก้มเมียพี่ก็ได้กำเดียวก็เช้าคอยก่อน ไม่รักหรือจะยอมง่าย ไม่รักหรือจะยอมง่ายอยู่เรื่องใจอายบอกมาอย่างนี้ เสียพี่จอยของแท้หลังคาที่ได้เราจำปา จำปาคำตาคอยบ่เศร้า คือพ่อเจ้าบ่ให้ก่อน ก่อนเราลืมพอสาย สร้างเหตุเป็น ขอบคุณค่ะ ส่วนต่ออีกเพลงมันๆหนึ่งผลงานเพลงนะคะห้อยกอดพี่กอดเรื่องค่ะ ลมพัดบาง ยังตามความที่ลอยลอย ยัง น้องรักพี่ผู้ยอดสวย สาวสีมึงไว้ น้ ตาไหลลงแก้มย้อยย้อย บ่ น้ำตากันเดือดร้อน ให้อายไว้ โอ้ ตา